สวัสดีครับพบกับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียน เลขพยากรณ์นะครับไลฟ์สดนะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมก็ขอชี้แจงในเรื่องของ ชั้นเรียนก่อน คือชั้นเรียนเลขพยากรณ์เนี่ยจะเป็น คลาสที่ผมไลฟ์สดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคลาสที่ ต้องลงสมัครเรียนแล้วนะครับต้องลงสมัครเรียนแล้วนะครับถึงจะมาอยู่ในชั้นเรียนได้แล้ว คำว่าลงสมัครเรียนเนี่ยคือผมจะเปิดเป็นช่วงๆนะครับผมจะเปิดเป็นช่วงๆก็ปีหนึ่งก็สองครั้งนี้ผมบอกไปเมษากับตุลาคมนะครับแต่รู้สึกว่าปีปีหลังๆในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีคนแอดเข้ามาอยู่ในชั้นเรียนเยอะมากเพราะน่าจะตามมาจากทาง YouTube นะครับก็ ขอให้อดใจรอนิดนึงนะครับตอนนี้แอดมาผมก็ยังผมจะรับเฉพาะที่เป็นลูกศิษย์นะครับที่ที่เคยลงทะเบียนเรียนมาแล้วเท่านั้นนะครับ ก็สักเดือนมิถุนายนนะครับอีกไม่นานมิถุนายนเนี่ยผมก็จะ เปิดสอนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือจะจะเลื่อนมาเร็วขึ้นหรืออาจจะทำปีหนึ่งอาจจะเพิ่ม เพิ่มก็ได้เพราะว่าคนแอดมาเยอะมากนะครับแล้วผมก็ปฏิเสธไปซะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้เพราะว่าผมไม่ได้เปิดชั้นเรียนนึกออกไหมครับ ถ้าผมเปิดแล้วคนที่จะอยู่ในชั้นเรียนที่จะได้ดูไลฟ์สดผมเนี่ยก็จะ ก็จะจะเป็นเฉพาะคนที่ ที่เรียนลงทะเบียนเรียนเท่านั้นนะครับต้องขออภัยทุกท่านที่ไม่สามารถรับแอดได้เพราะการแอดก็คือการที่จะต้องลงทะเบียนเรียนนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ก็สามารถติดตามได้ทาง Channel YouTube นะครับเพราะว่ามันก็ถึงจะไลฟ์เสร็จผมก็เอาไปลงวันต่อวันนะครับไม่ได้ไม่ได้มีการนู่นนี่นั่นอะไรแต่ว่าทางถ้าเป็นในทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์เนี่ยก็จะมี คลิปวิดีโอการเรียนการสอนนะครับของรุ่นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะครับที่เอามาใช้พยากรณ์เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีรูปแบบ คือคลิปตั้งแต่รุ่นแรกยันรุ่นสุดท้ายอ่ะก็ยังอยู่ในใครจะดูตั้งแต่รุ่นแรกถึงรุ่นสุดท้ายเลยก็ได้นะครับมีอยู่หกรุ่นแล้วตอนนี้ นะครับแล้วก็จะมีรุ่นพิเศษซึ่งตอนนี้ก็สอนอยู่ ใน ในเป็นคล้ายๆกับการเรียนตี เขาเรียกว่าอะไรตีแตกตัวเลขขั้นสูงอ่ะนะครับก็จะดูอีกอีกคลาสหนึ่งก็อยู่อีกชั้นหนึ่งผมจะมีชั้นเรียนอยู่สองชั้นตอนนี้นะครับเมื่อก่อนมีชั้นเดียวแต่ตอนนี้คือ ลูกศิษย์หลายๆท่านก็อยากจะให้แบบว่าทำแบบ สอนคลาสที่มันสูงขึ้นที่มันจะแบบว่าเออบรรยายภาพเห็นภาพอะไรหมดทุกอย่างแบบเอาให้มันกลายเป็นเหมือนผมเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยก็เลยเปิดเปิดคลาสพิเศษขึ้นมาเมื่อตอนเพราะจะไปสอนที่กรุงเทพแหละแล้วมันติดโควิดก็เลย แบ่งเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ พิเศษแยกไปแต่ว่าทั้งสองห้องก็สามารถ บางคนนะก็อยู่จากห้องเก่ากับห้องใหม่เพราะว่าเรียนจากห้องเก่าไปของบางคนก็ไปอยู่ห้องใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ของผมชี้แจงก่อนว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งตอนนี้ใครที่แอดเข้ามาในชั้นเรียนแล้วผมยังไม่รับก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าผมจะรับเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนแล้วผมยังไม่ได้เปิดไง นะครับก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ เมษาพฤษภามิถุนายนอีก สองสาม เดือนนะครับเดี๋ยวผมเปิดแน่นอนนะครับก็รับเท่าเดิมประมาณสามสิบท่านนะครับอ่ะโอเคมาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ผม พูดถึงเลขกลุ่มที่ ผมให้เข้าใจก่อนว่า จริงๆแล้วกลุ่มสองห้าห้าสองเนี่ยเลขคู่สองห้าห้าสองเนี่ย มันเป็นเลขที่ ถูกกล่าวถึงในมุมของ นารีอุปถัมภ์คือประโยคที่เขาชอบใช้กันก็คือนารีอุปถัมภ์นี่แหละ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของถ้าเกิดผู้ชายใช้จะดีเพราะจะมีนารีอุปถัมภ์แล้วก็ผู้หญิงใช้จะไม่ดีเพราะต้องอุปถัมภ์ผู้ชายนะครับ คือผมจะบอกว่าผมเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วถ้าเกิดมีเลขคู่เนี่ยผมพูดไว้หลายครั้งแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงวิธีการสะท้อนหมายถึงว่าแนวทางที่มันสะท้อนของตัวเลขเนี่ยไม่ได้แบ่งเพศนะครับ แต่ว่ามุมมองของวัฒนธรรมของเราหรือสิ่งที่เราเป็นในประเทศไทยเนี่ยมันจะมันจะเอื้อต่อการที่ว่าผู้ชายอ่ะมันจะโอดูโอเคกว่าผู้หญิงแค่นั้นเองแต่ถามว่า ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันไหมเหมือนกัน นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งสองสี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพาไปทางเมตตามหานิยมทำไมถึงเมตตามหานิยมผมเดี๋ยวผมวันนี้ผมก็จะมาชี้แจงให้แต่ว่าผมจะบอกได้ว่า มันก็ คำว่าเมตตามันมันต้องมาด้วยอะไรมันต้องแลกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะมาพูดถึงคู่ที่ ก่อนที่จะมารวมกลุ่มกันนะพูดถึงเรื่องคู่ที่ที่เป็นประเด็นก็คือสองห้าห้าสองเนี่ยประเด็นมันก็คือ เขาบอกว่านารีประถมเราสำหรับผมอ่ะผมไม่ชอบการนำความสั้นๆเนี่ยมาตีผมชอบแบบว่า ทำไมถึงมีคำนี้ขึ้นมา จากการจากการศึกษาของผมเนี่ยมันก็มีหลายหลากหลายแนวทางนะ แต่ว่าที่ผมสรุปมองภาพรวมก็คือคนที่มีเลขนี้ในดวงชะตาเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็ง นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรื่องสติปัญญาดีเนี่ย มันมาจากการที่มีดาวพฤหัสใช่ไหมแล้วก็ มีเลขสองคือการเข้าถึงผู้คนนะครับเป็นเพศแม่ในการเข้าถึงผู้คน คราวนี้ ถ้าเป็นเรื่องการสติปัญญาดีมันเหลือจากการที่ว่าเขาตั้งใจศึกษาอย่างมุ่งมั่นคนนี้ ก็คล้ายๆกับเลขหนึ่งห้าหรือเลขที่มันมีเลขห้าทั่วไปอ่ะก็มีความมีความมีการ ศึกษาอย่างจริงจังและมุ่งมั่นเหมือนกัน นะครับมีความขยันมุ่งมั่นคือถ้าถ้าถามว่าตั้งใจอ่านหนังสือไหม ผมมองว่าก็ไม่ได้ต่างจากห้าห้าหรือว่าจากหนึ่งห้าหรือสี่ห้าเลย หรือแทบจะแบบนั่งอ่านนิ่งๆได้เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่คนไม่ค่อยชอบพูดมุมนี้เพราะว่ามันจะไปติดแค่นารีอุปถัมภ์นี่แหละชีวิตต้องเหนื่อยยากลำบากแต่ว่าพฤติกรรมจริงๆหมายถึงว่าสิ่งที่มันสะท้อนจริงๆก็คือ เขามีความขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรค่อนข้างจะละเอียด เนียบค่อนข้างจะเนียบเลยล่ะนะครับแล้วก็ มักจะคิดถึงคนอื่นเสมอคิดทำอะไรมันก็จะคิดถึงคนอื่นเสมอว่าจะต้องเกิดยังไงต้องเป็นยังไงต้องมายังไงต้องไปยังไงนะครับ แล้วคราวนี้ไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ย ถ้าเกิดในผู้หญิงมันก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวผู้หญิงที่ใช้ก็จะมักจะต้องเป็นคนที่ดูแลคนรอบข้างเสมอ ไล่ไปตั้งแต่คนในครอบครัวลูก สามี นะครับเพื่อน เพื่อนร่วมงานอะไรพวกเนี้ยนะครับคือไปหมดอ่ะก็เป็นคนที่คล้ายๆกับว่า เข้าใจคนอื่นแล้วก็รู้ว่ารู้ว่าจะต้องทำยังไงให้ถึงใจแบบว่าให้เข้าใจไปนั่งอยู่ตรงนั้นได้อะไรนั่งในใจเขาได้ แล้วคราวเนี้ย เหมือนกับเป็นคนที่ชอบจะทำชอบทำงานชอบหยิบชอบจับชอบศึกษาชอบทำอะไรกันเองทั้งหมด เวลาแล้วเวลาที่เขาทำอะไรอ่ะมันคล้ายๆสามหกตรงที่ว่าเขาจะทำอย่างจริงจัง แต่อาจจะดูช้าไปหน่อยแต่ก็ทำจริงจังมากนะครับ เนี่ยผู้หญิงลักษณะแบบเนี้ยผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่ามันก็เป็นถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือ มันเป็นแนวของ แม่แม่ศรีเรือนอะ ซึ่งมันเป็นในในยุคสมัยก่อนไปแล้วมันเป็นยุคในยุคสมัยก่อนไปแล้ว <laughs> ขายหอมกระเทียม อันนี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเลขสองห้านะ เขาผ่านหน้าบ้านเพราะว่าช่วงนี้โควิดใช่ไหม มีทั้งรถกับข้าวรถอะไรเต็มไปหมดแล้ว <laughs> นะครับขับผ่านเนี่ย เพราะบ้านผมมันอยู่ในซอยไง ต้องขออภัยนะครับถ้าเสียงมันเล็ดลอดเข้าไปนะ <laughs> ก็คืออ่ะมาต่อกัน ก็คือ ผู้หญิงเนี่ยถ้ามีเลขเนี้ยมันจะออกไปแนวแบบนั้นมันจะออกไปแนวแบบว่าสะท้อนไปแนวที่แบบว่า ทำเป็นหลายอย่าง ชอบงานการดูแลการเอาใจใส่ความจริงจังคือทางเพศมันมันเป็นแบบนั้นปุ๊บ มันก็เหมือนกับไปสนับสนุนคนคนอื่นๆอ่ามันก็เกิดคำนี้ขึ้นมาว่า นารีอุปถัมภ์คือตัวเขาเป็นคนอุปถัมภ์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้นะครับมาดูผู้ชาย ถ้าคุณไม่ได้เอาคำไอ้เนี้ยมาก่อนนะคุณเอาสิ่งเหล่านี้ให้มันไปเกิดกับผู้ชายขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรต่างๆ จริงจัง นะครับชอบช่วยเหลือคนอื่น นะชอบช่วยเหลือคนอื่นดูแลรับผิดชอบสิ่งต่างๆได้ดี ผู้ชายที่เป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นผู้ชายเป็นแบบนี้ถ้าในวัฒนธรรมไทยเนี่ย มันหมายถึงผู้ชายที่เป็นผู้นำครอบครัวถูกไหม เป็นผู้นำครอบครัว เป็นคนอบอุ่นดูดีนะแล้วมันเป็นเพศชายไงพอมันเป็นเพศชายปุ๊บ กลับไม่มีคำว่าบุรุษอุปถัมภ์เงี้ยไม่มี เพราะมันดูแปลกๆแต่ว่ามันเป็นบุรุษอุปถัมภ์จริงๆครับมันไม่ใช่แค่นารีอุปถัมภ์นะมันเป็นบุรุษอุปถัมภ์ และไอ้คนแบบเนี้ยทำไมผู้หญิงจะไม่ชอบถูกไหมไอ้คนที่มันดูแลคนอื่นได้นะทำอะไรเพื่อครอบครัวขยันขันแข็ง มีความมุมานะอะไรเนี่ย นึกนึกนึกภาพออกนะ แต่พอดีว่าเรื่องของภาษาเรื่องของการตีความเนี่ย มันเอาไปใช้ในคำแบบนี้โอกาสที่แต่ถ้าเป็นผู้ชายใช้จะแบบได้คืออุปถัมภ์เพราะคุณขยันไง ผู้หญิงที่มาอุปถัมภ์คุณเพราะว่าคุณเป็นคนอบอุ่น ขยันขันแข็งสติปัญญาดีดูแลครอบครัวได้ดีและไอ้เรื่องเหล่านี้ที่มันจะแลกมาแลกมาด้วยก็คุณเป็นคนขยันไง คุณก็ต้อง <laughs> ผู้หญิงก็ต้องชอบคุณถูกป่ะ <laughs> เขาก็ต้องมาอยากมาอยู่กับคุณคือที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมสังเกต หรือผมเก็บสถิติมาว่าผู้ชายที่มันใช้เรื่องเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะมีคือเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะเห็นชัดเพราะว่าบางคนก็จะชอบลองลองแล้วก็แบบ ทำไมเขาก็จะคือคนเราอ่ะถ้าคาดหวังกับตัวเลขมันจะแบบว่า เฮ้ย มันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มันต้องแบบโอ้ต้องมามีนารีอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ย แต่จะรู้สึกได้เองเลย เพราะว่าคุณเลือกชะตาที่คุณจะเอาสองห้ามาแน่นอนคุณต้องขยันเนี่ยครับ <laughs> คุณก็ต้องมันก็กลายว่าคุณต้องรับผิดชอบอะไรเยอะมีงานเข้ามาเยอะทำนู่นนี่นั่นตลอดเวลามีความรับผิดชอบเข้ามาเยอะ พิสูจน์ตนเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วทำไมต้องต้องทำนู่นทำไมมันโคตรเหนื่อยเลยวะ มันก็มีคนบ่นเยอะเหมือนกันในเฟซเมื่อก่อนมันก็ทำให้ผมเข้าใจว่า เออแต่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็เป็นเหมือนกันนะมันก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบหมด แล้วที่นารีหมู่อุปถัมภ์ก็เพราะอะไรก็เพราะคุณขยันก็ต้องขยันก่อนไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ขยัน นะอันนี้คือมุมมุมที่คนสำหรับคนที่ลองหรืออะไรต่างๆนี่ผมพูดให้เข้าใจจะได้ไม่เข้าใจว่ามันเป็นแค่นารีอุปถัมภ์แล้วบุรุษก็อุปถัมภ์นะครับ <laughs> อย่าคิดว่าเออมันมีแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น ผมเห็นผู้ชายหลายคนบ่น ไม่เห็นไม่เห็นมีใครเข้ามาหาอะไรเงี้ยไม่เคยแบบทำไมต้องไปทำด้วยอะไรเงี้ยเหนื่อยครับบางคนก็เลิกใช้ไปเลย <laughs> ผมบอกแล้วว่าเลขมันสะท้อนตัวตนจังหวะไหนที่คุณเป็นยังไงมันก็จะเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่แบบว่า เอาคำทำนายมาดูดีเอาเฉพาะด้านดีมาแล้วไม่ไม่ไม่อธิบายครบมันก็จบ อันนี้ที่ผมอธิบายให้ฟังนะเพราะฉะนั้น คุณผู้หญิงใช้ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็ไม่แปลกครับหรือคุณผู้ชายใช้คุณเป็นแบบนี้อยู่แล้วนิสัยคุณเป็นชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย เป็นบุรุษอุปถัมภ์อยู่แล้วก็ไม่แปลกจะบอกว่าบุรุษสายเปย์ก็ได้ <laughs> ก็ไม่แปลกเหมือนกัน นะ เออเพราะฉะนั้น ไม่ต้องคือถ้าผมจะพูดในทางบวกให้ผู้ชายผมก็ไม่พูดเพราะผมก็รู้ว่าเออมันเป็นยังไง จะพูดในทางลบให้ผู้หญิงผมก็ไม่พูดเพราะผู้หญิงอ่ะถ้าเกิดว่าเขาทำแบบนี้แน่นอนทำไมผู้ชายจะไม่ชอบ คุณจะบอกว่าคุณลำบากแต่ผู้ชายชอบแบบนี้ไงนึกออกไหมผู้ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ดูแลเขาได้ อ่า ดูแลหลายๆอย่างควบคล้ายๆก็ควบคุมสิ่งต่างๆในในครอบครัวดูแลจัดบ้านจัดสวนหรือแม้กระทั่งวิธีการดูแลลูกวิธีการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ใครจะไม่ชอบครับ นึกออกใช่ไหมแต่แน่นอนมันเหนื่อยผู้ชายใช้ก็เหนื่อยผู้หญิงใช้ก็เหนื่อย นะผมก็ไม่ได้ปิดนะ <laughs> พูดถึงก็เป็นแบบนี้มันแล้วแต่ว่าแต่ถามว่าข้อ ข้อดีจริงๆของการเป็นเลขคู่นี้คือคุณทำเป็นทุกอย่างคุณพร้อมที่จะไปรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง ที่ผมบอกว่ามันเป็นภารกิจ ภารกิจที่มุ่งมั่น เนี่ยผมมองเป็นแบบเนี้ยสำหรับเลขคู่นี้นะ แล้วภารกิจนั้นมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกเพราะมันมารวมกับกลุ่มนี้ มันก็มารวมกับคู่นี้คือสี่สอง สี่สองเนี่ย เป็นคนสะท้อนแนวทางที่เป็นคนมีอัธยาศัยดีเป็นคนที่สามารถ connection หรือว่าสื่อสารกับคนอื่นได้ด้วย ความอ่อนโยนเพราะว่ามันเป็นเลขสื่อสารกับเลข เลขสองเนาะเลขความอ่อนโยนเพราะฉะนั้นคนที่พูดจาแนวแบบนี้หรือว่าเชื่อมต่อกับใครแนวแบบนี้มันจะกลายเป็นคนที่หลายๆคนชอบหลายๆคนรัก ไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงพูดไปอ้าวพูดจา ดูนิ่มเนี่ยถึงจะเป็นคนที่พูดแรงๆแต่พูดสุภาพอ่ะนึกออกไหมเสียงดังแบบสุภาพก็เป็นก็เป็นได้ นะครับคือพูดแล้วเหมือนจะเข้าใจคนอื่นอยู่เสมอ นะครับทำให้ คนต่างๆภายนอกรู้สึกว่าเออคนคนนี้ friendly friendly นะครับอันนี้พักสองห้าไปก่อนนะนี่มาสองสี่ก่อนคราวนี้ไอ้สิ่งต่างๆในสองสี่เนี่ยนะครับมันมันทำไมถึงเรียกว่าเป็นเลขเมตตามหานิยมที่เขาว่ากัน สองสี่เนี่ยเป็นคู่มิตร คู่ที่สองนะต่อจากหนึ่งห้า สองสี่ สองหก เจ็ดแปดนะครับผมถือว่าเป็นคู่ที่สองก็คือสองสี่เด่นทางเรื่องของการเข้าถึงผู้คน การสร้างความสัมพันธ์ เนี่ยแล้วอย่างมันเป็น มีเลขสี่มันเด่นเรื่องการค้าเพราะนั้นอันเนี้ยมันก็ได้เรื่องของเงินทองมาด้วยการสื่อสารเข้าหาผู้คนเงี้ยมันก็ได้ของเงินทองด้วย แต่ ข้อด้อย มันตรงกันเป๊ะเลยกับสองห้าก็คือคุณ ต้องเข้าหาผู้คนไง เป็นคนที่เข้าถึงผู้คนอยู่ตลอดแล้วคุณเป็นคนที่สื่อสารกับผู้คนอยู่ตลอดคุณจะต้องคล้ายๆกับว่ามันมีต้องมีเหตุให้รับ ให้รับปรึกษาให้รับแนวทางอะไรคนอื่นแบบแบกรับ ความรู้สึกคนอื่นอยู่เสมอ คือเหมือนคนที่เป็นผู้นำชุมชนน่ะหรือว่าคนที่แบบ ผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยที่แบบต้องต้องรู้จักลูกบ้านทุกคน อ่าต้องเข้าใจลูกบ้านทุกคนอะไรเงี้ย ในพูดถึงในแนวทางดีๆนะ <laughs> ก็คือ นั่นแหละก็ต้องเข้าใจทุกคนอย่างเงี้ยเหมือนคนแบกทุกอย่างไว้เหมือนเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ต้องดูแลคนทั้งหมู่บ้านนะ ประมาณเนี้ย ถามว่าทำไมคุณถึงเป็นที่นิยมเพราะทุกคนรู้จักคุณหมด แล้วคุณต้องรู้จักทุกคนไอ้คำว่าต้องรู้จักทุกคนนี่แหละ มันจะเหมือนกันภาระที่คุณต้องรับ นะภาระที่คุณต้องแบกรับไว้ นะครับเพราะนั้นถึงบอกว่าภารกิจที่มุ่งมั่นที่มารวมกันสองเลขนี้มันกลายกลายเป็นภารกิจที่มุ่งมั่น ไปเป็นมุมมองที่ อ่า เป็นด้านหนึ่ง ที่มันที่มันจะดีก็ได้ ถ้าคุณตั้งใจทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหมายถึงว่าคุณมีความพร้อมที่จะดูแลคนอื่นคุณมีความพร้อมที่จะไม่เป็นไร มาได้เลยคุยได้เลยครับ คุณเข้าใจทุกอย่าง คุณก็เปิดใจแล้วคุณก็ทำงานคุณไป ก็จบ บั้นปลายสิ่งที่ได้คือตอนนี้แน่นอนคุณเหนื่อย แต่บั้นปลายคุณได้อะไรบ้างคุณได้คนรู้จักคุณได้ความเห็นอกเห็นใจคุณได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ สัมพันธ์ที่ดี นะครับ อ่า มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันอยู่โยงยาวอ่ะเหมือนกับคนแบบ เป็นคนตัวเชื่อมให้กับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย เหมือน ผมมองเป็นเลขกลุ่มนี้เหมือนเหมือนปู่ย่าตายายอ่ะ ว่าคุณเป็นคนที่ดูแลลูกหลานเป็นคนที่ เชื่อมลูกหลานไว้ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยภาระคุณคือภารกิจอันเนี้ยมันก็ดูยิ่งใหญ่เหมือนกัน นะครับถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับแต่ถามว่าดีไหมก็ดีครับ เอ่อมันเหนื่อยในในลักษณะไม่ได้แบบลงแรงลงแรงมากคือคือมันเป็นลักษณะของ ความเอื้ออาทรการไปช่วยเหลือกันคืออาจไม่ต้องไปต้องไปยกไปแบกไปทำอะไรแบบหนักขนาดนั้นนะครับมันก็เป็นแนวนั้น คือมันมันมองได้ว่า คุณเป็นคนที่ทุกคนเข้าถึงได้ แต่แต่นอกจากนอกจากนี้นะครับด้านด้อยที่คุณจะต้องซื้อนอกจากความเหนื่อยแล้วก็ความต้องแบบขยุกขยันแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องคือคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเถรตรง ในมุมของ ความเชื่อมั่นในตนเอง เพราะคุณเชื่อว่าคุณทำได้มันก็จึงบางครั้งอะไรที่มันไม่ตรงแนวคุณจะรู้สึกแบบ หรือว่ามันไม่ถูกต้องในมุมที่คุณเคยศึกษาคุณเคยประสบการณ์ชีวิตคุณผ่านมา คุณเป็นคนที่ ชอบถามหรือไม่ก็คุณจะชอบ ชอบซักถามกันเหมือนกายบางที ถ้าเกิดว่าคนที่คู่กรณีหรือคนที่คุยด้วยเขาเป็นคนที่ใจร้อนแน่นอนเขา คุณรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขามาด้วยอารมณ์แล้วเขาแบบไม่ได้มีเหตุผลคุณจะรู้สึกว่าไม่ใช่ อธิบายให้เข้าใจโดยที่ไม่ใช่เหตุผลได้ไหม ซึ่งถ้าเจอคนใจร้อนเนี่ยพวกนี้มัน ตะบะแตกแน่นอน ครับอันนี้มันอาจจะเกิดเหตุทะเลาะแบบนั้นได้หรือผู้ใหญ่ที่เขาดูแบบ ชอบข่มลูกน้องอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอคนแบบคุณเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ย อะไรวะมันจะถามอะไรนักหนาอะไรเงี้ยเออแต่คุณเป็นคนที่แบบมันต้องข้อมูลแน่นไงถ้าไม่แน่นฉันก็ไม่ทำ ฉันก็รู้สึกแบบเอ้ยมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยคือมันจะมีตรงนี้ที่เขาบอกว่าเออมันจะเป็นทะเลาะกับคนอื่น ทะเลาะด้วยเหตุที่ข้อคุณเป็นคน ควรจะต้องมีเหตุและผลอยู่เสมอ เออ บางทีซึ่งบางทีบางเรื่องมันก็ไม่ต้องใช้เหตุผลนะครับในชีวิตจริงนะบางทีมันก็เออเพราะเหตุเนี้ยมันอาจจะต้องแบบไปทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันก็มี นะครับก็แน่ประมาณเนี้ยเลขกลุ่มเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้น อย่า อย่ามองในมุมเดียว แล้วมองว่าเออเลขกลุ่มเนี้ยมันจะไม่โอเคผม มองว่าโอเคในมุมของคนที่ขยันมุ่งมั่นตั้งใจมีสติปัญญาที่ดีมีความขยันมันแบบมีความหมั่นเพียรนะแล้วก็ มักจะทำอะไรอ่ะคิดถึงคนอื่นก่อน แต่ข้อด้อยก็อย่างที่บอกเหนื่อยนะครับบางทีก็เก็บมาคิดเยอะ แล้วก็บางทีก็มั่นใจมากแต่บางทีก็ชอบเถียงคนอะไรเงี้ยมันก็มีแต่ ภาพรวมด้านอื่นๆอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่ออย่างแรกบุคลิกอบอุ่นใจดีน่ารัก เอาง่ายๆเลยนะครับแต่งตัวนี่อาจจะไม่ได้ดูหวือหวาอะไรแต่ว่า คนเห็นแล้วก็ชอบอ่ะไม่แปลกนะครับลักษณะแบบนี้ อย่างที่สองวิธีการทำงานบอกแล้วละเอียดรอบคอบขยันตั้งใจ นะครับทำงานอะไรได้ค่อนข้างจะเนียบ ถ้าเป็นส่วนถ้าแบ่งทั้งทั้งหลายๆด้านเนี่ยผมว่าด้านนี้น่าจะเด่นที่สุดด้านของการการทำนะครับการลงมือทำการปฏิบัติเนี่ย ผมถือว่า ทำงานออกมามันไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับคนอื่นหรือทำงานด้วยตนเองก็ดู ก็ดูลงล็อกไปหมด แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยเพราะคุณค่อนข้างจะเป็นคนพิถีพิถันหน่อยนะครับได้ทั้งการพูดการเจรจาการลงมือทำ นะครับได้หมด ส่วน ความคิดอย่างที่บอกมีความคิดมันมันเป็นสองด้านนะด้านแรกคือคิดถึงใจผู้อื่น เป็นหลักอันเนี้ย มันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยใจบ้าง <laughs> บางเวลานะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าแนวความคิดที่คุณยึดมาแล้วเนี่ยที่คุณศึกษามาแล้วมันจริงเนี่ยคุณคิดมันออกมาแล้วเนี่ย คุณจะค่อนข้างจะเชื่อมั่นมันมากจนบางครั้งถ้าเกิดคนที่มีคนคิดต่าง แต่แบบไร้เหตุผลมาเจอคุณเนี่ย มันอาจจะมีการเห็นที่แบบ ความคิดมันจะขัดกันได้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดที่ไม่ค่อยตรงแนวคนอื่นเท่าไหร่นะ ส่วนด้านที่สามไอ้ด้านที่สี่ด้านความรักผมว่าโอเคนะบุคลิกภายนอก มารวมกับแนวคิดที่ดูมั่นคง ถ้าเกิดว่าจะต้องจีบใครก็คงอดทนจีบได้อะ ไม่เป็นไรฉันรอได้อะไรเงี้ย <laughs> จะขาอาจจะแบบว่า สายสายรอคอยนะครับหรือไม่ก็สายอดทนนะอันนี้โอเคถ้าเป็นคนไปจีบเขานะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะจีบคน อันเนี้ยก็เข้าไปตรงๆครับตรงไปตรงมาจริงจัง นะครับให้ ให้ความเขาเรียกว่าให้ความดีเอาชนะทุกอย่างแล้วคนคนนี้ก็จะเปิดใจเองไม่ไม่ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ด้านความรักผมว่าทั้งเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับผมก็โอเค นะครับผมก็โอเค ส่วนเรื่อง เรื่องสุดท้ายเรื่องการเงินผมมองว่าหาเงินเก่งนะ หาเงินได้เรื่อยๆอาจจะไม่ได้หวือหวามากมายแต่ว่าได้ตลอดแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนรู้จักว่าจะต้องใช้เงินยังไงเพราะฉะนั้นก็เลยด้านการเก็บเงินผมก็มองว่าโอเคเช่นเดียวกัน นะครับโอเคเช่นเดียวกัน ก็ ถ้าหาเงินเต็มสิบให้สักแปดเก็บเงินเต็มสิบก็ให้สักแปดคือให้ให้สูงๆไว้แต่ก็ไม่ได้ให้สุดทั้งหมดในในในความรู้สึกผมนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับในภาพรวมทั้งหมดนะ ก็ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ใครมีอะไรสงสัยก็ถามด้านล่างนะครับด้านล่างในข้อความด้านล่างทั้งทาง Channel YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ ก็น่าจะตอบครบถ้วนกระบวนความนะครับส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะติดไม่กี่เรื่องอ่ะสองห้านะ สองสี่ก็เหลือมุมนึงที่ไม่ได้มองคือเรื่องของการที่เราต้องกว่าจะได้มาถึงความมหานิยมเนี่ยเราก็เหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะครับแบกอะไรเยอะ ก็แนวนี้นะครับแต่ถ้า ถ้าพูดถึงเชิงบวกทุกคนเข้าใจเชิงบวกของทั้งสองเลขนี้อยู่แล้วว่ามันเป็นเป็นแนวไหนอะไรยังไงแต่ที่ผมพูดมาเนี่ยให้อธิบายให้เข้าใจว่ามุมไหนที่เราไม่ได้มองนะ ก็เดี๋ยว ก็พบกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้น่าจะครบแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนก็น่าจะติดไม่กี่เรื่องนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ที่เข้ามาชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ